สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับแอนคุงนะครับกับเกม Plants vs Zombies นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่าน Level 2-6 นะครับ ในโหมด Adventure นะครับ ก็ลุยกันเลยครับ แอนคุงเฮาครับผมเหมือนเดิมครับ ก็ตอนนี้ก็มีซอมบี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับที่โชว์นะครับ ตัวที่อันตรายหน่อยก็เป็นไอตัวแดงเนี่ยครับ เป็นฟุตบอลซอมบี้นะครับตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นก็ธรรมดาครับ เรามาดูว่าเราจะอะไรไปบ้างนะครับ อันนี้ขาดไม่ได้ครับ นี่ครับเห็ดฟรีครับ หินนะครับที่รีโมฟหลุมศพนะครับ เห็ดตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้เราได้มาใหม่นะครับ เห็ดเมานะครับ เชอรี่บอมนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ ก็เลือกครบแล้วก็ลุยเลยครับ หลุมศพเยอะพอสมควรนะครับนี่ วางก่อนเลยครับ ต้องรีบวางนะครับ เพราะมันจะมีเวลาดีเลย์นะครับ
The zombies are coming.
มาตะวันเลย ด่านที่ 2-6 นี่ก็จะมีแค่ธงเดียวนะครับ ก็ยังไม่เยอะมากครับ
Brains.
ตอนนี้วางเห็ดให้ครบ5ต้นกันครับ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ
Brains.
แล้วก็วางเห็ดฟรีไปเรื่อยๆครับ พร้อมกับขุดหลุมศพออกครับ ขุดหลุมศพก็ใช้ 75 แสงอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับ เริ่มขุดได้แล้วครับ ช่วงแรกวางเห็ดฟรีไปก่อนครับ ประหยัดครับ เห็ดฟรีนี่ก็ถ้าเกิดวางไว้ด้านหน้านะครับ ในแถวที่ 4 นะครับ นับจากด้านหน้ามานะครับ 1 2 3 4 ก็คือถ้าเกิดซอมบี้เดินเข้าสนามมามันก็จะยิงทันทีครับ พอเข้าเขตยิงนะครับเนี่ยก็จะเริ่มยิงเลยครับ วางไปเรื่อยๆครับ ไอตัวที่ต้องระวังนี่ครับ ไอตัวนี้ครับ อันตรายครับ ต้องใช้เห็ดเมานะครับ จะทำให้ซอมบี้วิ่งกลับไปกินกันเองครับ ตอนนี้เห็ดแสงอาทิตย์เราต้นใหญ่เลยนะครับ พอต้นใหญ่ก็จะให้แสงอาทิตย์เร็วขึ้นนะครับ ภารกิจหลักครับก็ต้องขุด
Brains.
เจ้าหลุมศพออกไปนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะท้ายๆเกมแล้วนะครับ ซอมบี้ก็เริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ ต้องขุดหลุมศพออกครับ โอ้ย Final Wave มาแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับบางนี้ ต้องเอาบังไว้ก่อนครับ ตัวอื่นนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็สู้แบบสบายๆครับ ด่านที่ 2-6 ไม่มีอะไรมากครับ ใช้เห็ดเล็กวางครับ ประหยัดนะครับ นี่เรายังวางไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับนี่ ไอตัวนี้มันอึดหน่อยนะครับ ใช้เวลานานนะครับ ก็เหลือตัวเดียวครับ หมดแล้ว มันอึดจริงๆเลยนะครับตัวนี้ ไอ้นักฟุตบอลเนี่ย โอเคครับ เราก็ได้ไอเทมใหม่แล้วครับ เป็นเห็ดต้นสูงๆนะครับ เจ้าเห็ดตัวนี้นะครับ ก็จะมีระยะการโจมตีที่ไกลนะครับ แต่ว่า เมื่อ monster เดินเข้ามาใกล้นะครับ หรือว่าซอมบี้เดินเข้ามาใกล้นะครับ ไอ เห็ดตัวนี้มันจะหลบนะครับ มันจะไม่โจมตีนะครับ ยังไงนะครับ ด่านที่ 2-6 ก็จบลงแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe และกดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปที่ 2-7 นะครับผม แล้วเจอกันครับ See you again ครับผม